เมืองฮอร์กอสเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางรถไฟหลักในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน โดยส่งออกรถยนต์จำนวน 214,000 คัน ระหว่างเดือนมกราคมถึงกรกฎาคม เพิ่มขึ้น 14.6% เมื่อเทียบเป็นรายปี ตามข้อมูลของศุลกากรฮอร์กอส ในฐานะศูนย์กลางชายแดนสำคัญที่เชื่อมต่อจีนกับเอเชียกลาง ด่านฮอร์กอสมีบทบาทสำคัญในเส้นทางการค้าที่กำลังเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ระหว่างจีนกับเอเชียกลางและยุโรป เพื่อรับมือกับยอดการส่งออกรถยนต์ที่เพิ่มสูงขึ้น ศุลกากรฮอร์กอสได้ปรับใช้ระบบพิธีการศุลกากรตลอด 24 ชั่วโมง และเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อให้มั่นใจว่าการดำเนินพิธีการสำหรับรถยนต์ส่งออกเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยนับตั้งแต่ปี 2021 การส่งออกรถยนต์ของจีนผ่านด่านฮอร์กอสเพิ่มขึ้นอย่างมาก ในปี 2024 มีการส่งออกรถยนต์เพื่อการพาณิชย์มากกว่า 300,000 คัน เพิ่มขึ้นกว่า 3 เท่าเมื่อเทียบกับปีก่อน ขณะที่ในไตรมาสแรกของปี 2024 การส่งออกอยู่ที่ 106,000 คัน เพิ่มขึ้นกว่า 40% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน